ไพรสมิงตอน คมเขี้ยวจากดงลึก ท่ามกลางเสียงแมลงร้องระงมเจื้อยแจ้วยามค่ำคืนของฤดูร้อนในหมู่บ้านกลางเขาทางภาคเหนือของไทย เสียงแตรรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้น พร้อมกับเสียงตะโกนของชายหนุ่มวัย 28 พนา ครูหนุ่มมาดกวนที่เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนในตัวอำเภอ มีใครอยู่บ้างครับ อยู่บ้านอยู่ช่องกันไหมเนี่ย บ้านก็เปิดไฟกันนี่หว่า หายไปไหนกันหมดเนี่ยลุง ลุง ลุงเปิ้ล พักหนึ่งก็มีเสียงของชายสูงวัยอายุราว 75 ตอบกลับมา ไม่มีใครอยู่โว้ย หลับกันหมดแล้ว ชายชราชะโงกหน้าลอดช่องหน้าต่างออกมา พร้อมกับใบหน้างุนงง หลังจากที่ได้ยินเสียงของชายคนหนึ่งตะโกนเรียกเสียงดังเอะอะ แล้วนี่เสียงแมวที่ไหนพูดล่ะนั่น แหมลุง แมวบ้านนี้พูดภาษาคนได้ด้วยเหรอ <laughs> เมื่อชายชราเพ่งสายตาดูหน้าชายหนุ่มอยู่พักใหญ่ แกก็จำขึ้นมาได้ทันทีว่านั่นคือ พนา หลานชายแท้ๆของแกเอง แมวบ้านนี้เป่ากระบาลคนไปหลายคนแล้วนะโว้ย เอ็งจะลองดูหน่อยไหมเล่า กวนประสาทตั้งแต่เด็กจนโตไม่เปลี่ยนเลยไอ้นาเอ้ย แล้วไอ้นิสัยเอะอะเสียงดังตอนกลางคืนเนี่ยเลิกได้ก็เลิกซะนะ เลิกแล้วครับลุง เลิกเมื่อกี้เองแหละ แล้วนี่ใจคอลุงจะไม่ชวนฉันขึ้นบ้านบ้างหรือไง โดยที่ไม่รอคำตอบ พนาปีนบันไดขึ้นไปบนบ้านของลุงเปิ่นด้วยรอยยิ้มแจ่มใส แบบเอ็งนี่ข้าต้องลำบากอ้าปากชวนด้วยเลย พนายกมือไหว้ลุงเปิ่นลุงแท้ๆของเขา หวัดดีจ้ะลุง พนายิ้มอย่างยินดี เออ หวัดดี แล้วนี่ไปไงมาไงถึงมาโผล่ที่นี่ได้วะ ไม่ใช่ไปได้ดิบได้ดีอยู่ในเมืองกรุงแล้วเหรอ ก็ตอนนี้นะลุงฉันมาบรรจุเป็นครูอยู่โรงเรียนในเมืองนู่น เนี่ย เพิ่งมาถึงเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง กว่าจะจัดข้าวจัดของอะไรเสร็จก็ปาไป6 โมงเย็น เลยถึงนี่ค่ำมืดนี่แหละ แล้วนี่ลุงสบายดีไหมล่ะ โอ้ย ข้าก็ยังแข็งแรง เตะปี๊บยังดังอยู่เลย หมายถึงหลังข้าเนี่ย ลั่นดังเอาเรื่องอยู่ <laughs> เตะทีก็ต้องพักสังขารกันไปเป็นอาทิตย์แล้ววะ การตบมุกนี่ยังโบ๊ะบะอยู่นะลุง แล้วนี่ป้าใจกับพี่แก้วไปไหนละเนี่ย ทันทีที่พนาพูดจบ ลุงเปิ่นก็เกิดความรู้สึกเศร้าขึ้นมาพร้อมๆกับความรู้สึกแค้น จากนั้นลุงเปิ่นก็หันหลังให้พนาโดยโชว์รอยแผลเป็นที่กลางหลังของแก สองคนนั่นน่ะ มันตายไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วไอ้นะ พนาทำหน้าตื่น รอยนี่มัน เสือใช่ไหมลุง เออ ตัวใหญ่เลยแหละ รอยตีนของมันนี่เท่าสองฝ่ามือคน ข้าก็ไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากป่าไหน ถึงมาวนเวียนเอาคนในหมู่บ้านเราไปกินไปสิบสิบคนละ แต่มันน่ะไม่ใช่เสือธรรมดา ชาวบ้านหลายคนก็ไปเจอรอยตีนที่มันเหมือนจะเดินสองตีนบ้าง สี่ตีนบ้าง แล้วตอนนี้เอามันลงหรือยังอะลุง ตอนนั้นน่ะพวกข้าเกณฑ์ผู้ชายทั้งหมู่บ้านออกล่ามัน แต่มันก็เล่นซ่อนแอบอย่างก็รู้ว่าเราออกตามหามันอยู่ พอตามเข้าไปลึกเรื่อยๆ รอยมันก็หายไป ทำให้ตามต่อไม่ได้ ทั้งที่พื้นดินแถบนั้นน่ะชุ่มเพราะน้ำฝนแท้ๆ ลุงไม่รู้สึกว่ามันแปลกบ้างเหรอ เสือตัวใหญ่ขนาดนั้นจะลบรอยตีนตัวเองได้ยังไง ได้หรือไม่ได้มันก็ทำมาแล้วเหรอวะ ข้าเห็นเต็มสองลูกตาของข้า แต่เอ็งรู้ไหมไอ้นา ไอ้ลายตัวนั่นน่ะมันดอดเข้ามาเล่นงานพวกข้าตอนที่พักกันอยู่กลางป่า และข้าก็สบตามันเข้าอย่างจัง มันคือเสือตาเดียว มันขย้ำพวกที่ออกล่ามันบาดเจ็บล้มตายกันไปหลายคน มันฆ่าราวกับแมวเล่นสนุก มันกัดแต่มันไม่กิน ศพที่มันเคยกัดตายไปก็ยังทิ้งร่างเอาไว้ ข้าเองก็เกือบเอาตัวไม่รอด แผลนี่ก็ได้มาจากคราวนั่นแหละ พวกข้านะ ทั้งนั่งเฝ้าซาก นั่งห้างรอส่องกระบาลมันอยู่หลายคืน แต่มันก็ไม่เข้า จนคิดว่ามันคงหนีเข้าป่าไปแล้ว แต่พวกเราคิดผิด แถมประมาทปล่อยพวกผู้หญิงเข้าป่าไปหาสมุนไพรกันอีก อีใจกับอีแก้วก็เป็นหนึ่งในพวกนั้น ลุงเปิ่นพูดพร้อมกับกัดกรามแน่น ตัดภาพมาที่ในป่าข้างหมู่บ้านที่มีสายตาสีแดงสะท้อนแสงไฟดวงหนึ่งจ้องมอง Kru Oum กับชายชราสนทนากัน ขณะเดียวกันนั่นเองก็มีชายขี้เมาแต่งตัวซอมซ่อเดินเซเข้ามาทางบ้านของลุงเปิ่น พร้อมกับเดินมาชนรถของพนาจนล้มเสียงดังโครม อ้าวเฮ้ย เวรละไง พนาเห็นแบบนั้นก็ลุกวิ่งตรงมาที่มอเตอร์ไซค์ของเขาพร้อมกับพยุงชายขี้เมาให้ลุกขึ้น เอ้า ไอ้แป ทำไมเอ็งมาอยู่ในสภาพนี้ได้วะ เฮ้ย ลุกลุกลุก เฮ้ย ไอ้แปเอ้ย เมาหัวราน้ำมันซะทุกวัน นี่คงจะเดินกลับขึ้นบ้านละสิท่า นี่เอ็งเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้แป ตอนเด็กๆก็ดูเป็นคนเอาการเอางานดีอยู่แท้ๆ แป ชายขี้เมาก็เดินโซเซพูดอ้อแอขึ้นไปบนเนินข้างบ้านลุงเปิ่นเพื่อกลับบ้านของตัวเอง นี่ลุง ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิ ห้องน้ำบ้านข้าก็อยู่ในป่านั่นไง เข้าไปเถอะ เอานี่ไฟฉาย ไม่คิดจะสร้างห้องน้ำไว้ในบ้านบ้างหรือไงแล้วลุง เดี๋ยวแก่ตัวไปก็เรี่ยราดอยู่บนบ้านหรอก พนาพูดพร้อมกับเดินไปที่ป่าข้างบ้านลุงเปิ่นทางเดียวกับที่แปเดินไป ขณะยืนทำธุระอยู่ พนาก็สาดไฟฉายส่องมองไปรอบๆ แต่แล้วแสงไฟก็ไปกระทบกับดวงตาดวงหนึ่งในระยะไม่ถึง5 เมตร ทันใดนั้นเอง ดวงตาดวงนั้นก็หลบแสงไฟไป แล้วก็มีเสียงพุ่มไม้ไหวสั่น เขายืนส่องไฟจับตรงพุ่มไม้นั้น และการส่ายสะบัดของปลายหางเรียวยาวสีเหลืองสลับดำก็เกิดขึ้น พนาผงะ เหงื่อเม็ดใหญ่เริ่มไหลผ่านปลายคิ้วลงมา เขาเริ่มตระหนักได้ว่านั่นคือเจ้าแห่งพงไพร พร้อมกันนั้นเองก็มีเสียงครางในลำคอของเสือโคร่งตัวใหญ่ ราวกับมันกำลังหัวเราะเยาะในอาการของเขาตอนนี้ แต่ในนาทีระทึกนั้น จู่ๆก็มีเสียงร้องเพลงลอยตามลมมาพร้อมกับที่แป ชายขี้เมาที่เดินขึ้นไปบนเนินในตอนแรก ก็เดินเซเข้ามาในจุดที่พนายืนส่องไฟจับพุ่มไม้นั้นอยู่ ไอ้แป เอ็งอย่าเข้ามานะเว้ย ตรงนั้นมันมีเสือนอนหมอบอยู่ พนาตะโกนสุดเสียงพร้อมกับอาการไหวโยกของพุ่มไม้นั้น ตามมาด้วยเสียงคำรามของเสือที่ดังก้องไปทั่วป่าในยามค่ำคืน พนายืนตัวสั่นขณะจ้องมองร่างของแป โดนเสือโคร่งตัวใหญ่กระโดดเข้าตะปบจนร่างเซถลาล้มไป แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงร้องคำรามดังขึ้นพร้อมกับร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง กระโดดเข้ามาใส่ร่างของเสือโคร่งตัวนั้น ที่กำลังลงเขี้ยวขย้ำชายขี้เมาจนเซถลาไปอีกทาง และยืนคล่อมร่างของแปไว้ ราวกับมันกำลังปกป้องเขาจากเสืออีกตัว เสือตัวนั้นยืนขู่พร้อมกับจ้องไปที่ไอ้โคร่งอีกตัว ส่ายสะบัดหางไปมา ทำท่าเตรียมพร้อมที่จะโจมตี แต่ขณะนั้นเองก็มีเสียงเอะอะของชาวบ้านวิ่งตรงมาทางที่พวกเขาอยู่ โดยคนที่เดินนำหน้ามาก็คือลุงเปิ่นที่สาดแสงไฟฉายส่งตรงมาที่พวกเขา ณ เวลาที่แสงไฟสาดกระทบไปที่ไอ้โคร่งทั้งสอง ลุงเปิ่นก็ต้องชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะหนึ่งในไอ้โคร่งก็คือเสือตาเดียวที่เคยเข้ามาโจมตีแกเมื่อปีก่อน และทันใดนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้น ลูกกระสุนปลิวไปกระทบกับดวงตาของไอ้โคร่งตาเดียว แต่กลับไร้ร่องรอยของบาดแผล หรือแม้แต่อาการไหวสะเทือนของร่างกาย เสือโคร่งตาเดียวก็คือตัวที่หมอบคอยที่จะซุ่มโจมตีพนาในตอนแรก เมื่อไอ้หลายทั้งสองเห็นกลุ่มคนวิ่งสาดแสงไฟฉายตรงเข้ามา พวกมันก็ผละวิ่งหนีเข้าดงทึบเหนือหมู่บ้านไป แต่ก่อนที่จะพ้นสายตาของพนา เสือโคร่งตัวที่มาช่วยแปไว้ก็หันกลับมาจ้องมองพนาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งลับสายตาฝ่าความมืดไป ทิ้งไว้เพียงเสียงเจื้อยแจ้วของชาวบ้านที่ตะโกนคุยกันรอบๆบริเวณจุดเกิดเหตุ ทว่า ท่ามกลางเสียงอันดังอื้ออึงของผู้คน ก็มีเสียงหนึ่งคำรามกลบเสียงเหล่านั้นจนหมด ชาวบ้านต่างเงียบเสียงลงพร้อมกันแบบทันที จากนั้นก็มีเสียงของเสือโคร่งอีกหลายตัวคำรามขึ้นพร้อมๆกัน และเสียงของฝีเท้าหลายสิบคู่วิ่งกรูกันเข้ามาทางกลุ่มชาวบ้าน มันทำให้ชาวบ้านต่างผวากับสิ่งที่กระทบเข้ากับโสตประสาท พร้อมกับอาการของความสับสนงุนงงกับสิ่งที่กำลังพบเจอ ในระยะที่แสงไฟฉายสามารถส่องถึง พุ่มไม้ก็ไหวสั่นและมีร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่หลายร่างวิ่งตรงเข้ามาทางกลุ่มของชาวบ้าน ทันทีที่เห็นชาวบ้านก็ต่างวิ่งแตกกันไปทางหมู่บ้าน แต่ช้าไปสำหรับฝีเท้าของมนุษย์ธรรมดา หลายคนโดนกรงเล็บของไอ้ลายตะปบเข้าที่กลางหลังอย่างจัง บางคนก็โดนเข้าที่ต้นขา คนที่มีปืนก็ตั้งท่ายิงแต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยความฉับพลันทันด่วนและด้วยความตื่นตระหนกตกใจ ทำให้ไม่สามารถคุมทางลูกปืนได้ ต่างยิงออกไปด้วยความสับสนอลหม่าน ลุงเปิ่น อดีตพรานผู้เจนภัย ณ ตอนนี้ได้ตัดขาดความสับสนงุนงงต่อเหตุการณ์ออกหมดสิ้น ความโกรธแค้นเมื่อปีก่อนเข้าครอบงำจิตใจ แกวิ่งเข้าใส่ฝูงเสือพวกนั้นพร้อมกับเสียงคำรามของตัวแกเอง แกเล็งปืนไปที่หัวของไอ้โคร่งตัวแรกด้วยความปราณีต มือลั่นไกปืน ปัง เสียงปืนดังขึ้น เสือตัวนั้นผงะทำท่าจะล้มลง แต่ทว่าไม่เป็นผล ทั้งๆที่เล็งเข้าจุดตายโดยแท้ นัดที่2 3 และ 4 เข้าเป้าตรงเผง แต่ผลเหมือนเดิม มันแค่ผงะแต่ไม่ยอมล้มหรือแม้แต่หยดเลือดก็ไม่ปรากฏออกมาแม้แต่นิด เสือตัวนั้นวิ่งตรงเข้ามาทางลุงเปิ่น แต่ก็มีเสืออีกตัวพุ่งเข้ามากระแทกมันออกจากเส้นทางวิ่ง เสือตัวนั้นก็คือไอ้ลายตาเดียว มันวิ่งตรงเข้ามาทางลุงเปิ่นแทนไอ้โคร่งอีกตัว ราวกับว่ามันจะกลับมาจัดการกับเหยื่อที่เคยท้าทายมันไว้เมื่อปีก่อน มันพุ่งตรงเข้ามาพร้อมกับเสียงคำรามที่สะกดจิตใจผู้ที่ได้ยินให้แข้งขาอ่อนแรง แต่ลุงเปิ่นไม่ได้อยู่ในสภาพนั้น ความที่เป็นอดีตพรานผู้เจนภัยมาก่อน สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้มันก็เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ด้วยสังขารที่แก่ชราทำให้การขยับเขยื้อนมันล่าช้าซะเหลือเกิน ทำให้คราวนี้ความเก๋าก็แพ้ความสด ไอ้พนาเอ้ย เอ็งมาได้ถูกวันจริงๆ พูดพร้อมกับมองไปทาง Kru Oum สายตาของพนาที่จ้องมองลุงของตัวเองกำลังโดนเสือโคร่งตัวใหญ่พุ่งเข้าโจมตี ด้วยความอ่อนแอของตัวเองที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้ แม้แต่ตัวเองก็ยังขยับตัวไม่ได้ ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายของเหตุการณ์นั้นเอง แปที่สลบไปเพราะโดนเสือเข้าตะปบก็ลุกขึ้นยืนขึ้นมาด้วยอาการปกติราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นกับตัวเขาเลย ทันทีที่ลุกขึ้นยืน และกวาดสายตาไปเห็นไอ้ลายฝูงใหญ่กำลังไล่ฟัดชาวบ้าน เห็นพนายืนตัวแข็งเป็นท่อนไม้อยู่ เห็นลุงเปิ่นกำลังโดนไอ้ลายพุ่งเข้าใส่ ชาวบ้านคนอื่นก็โดนรุมขย่ำ ขณะนั้นเองเขาก็ได้ตะโกนออกไปสุดเสียง แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นเสียงคำรามของเสือใหญ่ คราวนี้มันมาจากชายหนุ่มขี้เมาที่ครั้งหนึ่งเคยเสียเมียไปเพราะไอ้ลายตาเดียวที่เข้ามาบุกหมู่บ้าน เสือทุกตัวที่กำลังวิ่งไล่กัดผู้คน รวมถึงตัวที่กำลังขย้ำแขนของลุงเปิ่นห้อยรุ่งริ่งอยู่ ก็หยุดชะงักลง เงาที่ปกคลุมร่างกายของแปในตอนนี้ก็คือเงาของเสือสีขาวตัวใหญ่ สายตาของเขาเรืองแสงสีเหลืองอร่าม เสียงขู่คำรามในลำคอของเจ้าแห่งพงไพรที่ก้องสะท้านไปทั้งราวป่าในเวลานี้ ทำให้ฝูงสัตว์ร้ายต่างทำหูลู่ลงไปราวกับแมวเชื่องๆตัวหนึ่ง สิ่งนี้ยิ่งสร้างความสับสนงุนงงให้กับชาวบ้านที่มองเห็นเหตุการณ์รวมทั้งตัวลุงเปิ่น หลังจากนั้นแปก็เริ่มพุ่งเข้าใส่เสือฝูงนั้นด้วยความรวดเร็ว แต่ทว่ามีเสียงคำรามของเสือดังมาจากในป่าลึก ทำให้เสือฝูงนั้นถอยเข้าไปในป่าจนหมด ราวกับเป็นคำสั่งเรียกกลับของหัวหน้าฝูง ตัดภาพไปที่ยอดหน้าผาด้านหลังหมู่บ้าน มีเงาของผู้ชายตัวใหญ่ยืนอยู่พร้อมกับเงาของเสือหลายสิบตัววิ่งผ่านร่างของเขาไป